วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ Eco Car สุดเท่ที่ให้คุณประหยัดตังค์ในกระเป๋าเกือบ 200,000 บาทครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ วันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคยครับ และแน่นอนว่าสำหรับคุณผู้ชมครับที่หารถมาใช้งานในช่วงปี 2565 อยู่ วันนี้ผมมีรถ Eco Car สุดเท่ครับมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับชมและก็พิจารณากันถึง 2 คันด้วยกันนะครับ และวันนี้ครับสำหรับใครที่หารถในราคาที่ประหยัดนะครับ แล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงด้วยนะครับ กับ 2 คันนี้ที่อยู่ข้างหลังผมนะครับ นี่เลย NISSAN Note 1.2V เกียร์ออโต้ปี 2019 และปี 2020 นะครับ ทั้ง 2 คันในราคาเพียงแค่ 379,000 บาทคุณผู้ชม วันนี้ทั้ง 2 คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจ เรามาดูกันครับ คันแรกครับนี่เลย สำหรับเจ้า NISSAN Note 1.2V เกียร์ออโต้ปี 2019 ครับ คันนี้ความน่าสนใจของเขาคือ รถนะครับใหม่มาก วิ่งมาแค่ 10,000 กิโลคุณผู้ชมนะณปัจจุบันนี้นะครับ 10,000 กิโลนิดๆนะครับ ความสวยภายนอกอ่ะดูจากนะครับ ความสวยภายนอกพิจารณาไปพร้อมๆกัน ตัวนี้นะครับ ตัว V เนี่ยนะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ออกแบบได้โฉบเฉี่ยวมาก นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าครับอุ้ยหล่อนะครับโค้งรับกับตัวไฟหน้าครับหล่อมากๆโฉบเฉี่ยวสุดๆนะครับ นี่ สำหรับไฟหน้านะครับ แล้วนะครับ ด้านหน้านะครับความหล่อนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวแฮชแบ็กที่ต้องบอกว่า NISSAN Note เนี่ยนะครับออปชั่นจัดให้มาเต็มๆเลยอ่ะมาดูครับด้านข้างหล่อๆเลยนะครับ คันนี้นะครับด้านข้างครับนี่ล้อนะครับจะเป็นล้อแม็กนะครับสำหรับตัว V ยางครับเป็นยางปี 2019 คุณผู้ชมนะครับยางใช้ได้อีกนานเลยนะครับด้านข้างนะครับ กระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าพับได้นะครับกระจกมองข้างไฟฟ้าพับได้มีไฟเลี้ยว ซึ่งต้องบอกว่า ลายไฟเลี้ยวเนี่ยโอ้โหโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับมาคันนี้ครับเจ้าของเดิมนะครับใส่ เรื่องของ มือจับเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่เสร็จแล้ว การเปิดนะฮะเข้าออกง่ายมากล็อกง่ายมากเพียงแค่คุณสัมผัสปุ่มนี้ฟึบโอ้โหสะดวกสบายอ่ะเดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะครับคันนี้เป็นรถใหม่นะครับน้องๆป้ายแดงคุณผู้ชมนะฮะทำไมผมถึงบอกว่าเป็นน้องๆป้ายแดงนะครับอ่ะด้านหลังนะครับ สวยหรูดูดีมีสง่าราศีนะครับเป็นแฮชแบ็กที่ต้องบอกว่า เป็น Eco Car Hatchback ที่หล่อมากนะครับคือหลายๆคนเนี่ยนะฮะถ้าจะเปรียบเทียบกันนะฮะแฮชแบ็กตัวนี้เนี่ยนะฮะบอกเลยว่าภายนอกอาจจะดูเล็กแต่ภายในดูกว้างมากนะฮะสำหรับ NISSAN Note นะครับให้ดูรอบๆคันก่อนสำหรับคันแรกนะครับตัวนี้ปี 2019 คุณผู้ชมวิ่งมาแค่หมื่นนิดๆนะครับหมื่นนิดๆนี่นะฮะ ยาง ทุกอย่างนะครับล้อแม็กยางล้อแม็กนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับยางยังใช้ได้อีกเยอะเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมดูข้างใน นะครับดูในห้องเครื่องก่อนสำหรับรถน้องๆป้ายแดงเนี่ยนะฮะห้องเครื่องเขาจะสวยขนาดไหนคุณผู้ชม Eco Car หลายๆ ครั้งที่ผมพาคุณผู้ชมดูรถ Eco Car ครับ นะฮะมา เปิดยากนิดนึงนะตอนนี้ผมเป็นต้องบอกว่ามีฉายาใหม่เป็นไทย9นิ้ว นะครับ คือมันใช้ได้แค่9นิ้วจริงอีกนิ้วหนึ่งมันใช้งานไม่ได้ นะครับอ่ะไม่เป็นไร วันนี้มาพิจารณากันครับคันนี้น้องๆป้ายแดงอย่างที่ผมบอกฝากระโปรงเดิมไม่เคยมีริ้วรอยนะครับ น็อตไม่เคยขยับคุณผู้ชมนะครับ เลเบลอะไรยังอยู่ทุกอย่างนะครับ1 2 3อยู่ครบทุกจุดนะครับ นี่แผ่นกันความร้อนแน่นๆเลย นะครับ อ่ะ พิจารณาลงมานะฮะด้านข้างนะครับ แก้มสวยๆไม่เคยมีริ้วรอยนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมนะครับว่ารถ Eco Car เนี่ยดูง่ายมากเลยรถชนมาหรือไม่ชนมาทำสีหรือไม่ทำสีนะครับคือสีภายนอกกับสีภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยมันจะคนละสีกัน นะครับอันนี้คือคนละสีไม่ใช่ว่าเขาพ่นสีไม่เสร็จนะครับอันนี้คือการดูนะครับนี่คือเนี่ยสีภายนอกเขาจะพ่นมาสวยๆเลย นะฮะพ่นมาสวยมากแต่ข้างในนี่ฮะ คือถ้าเดิมโรงงานมันจะเป็นอย่างนี้ คือเขาจะพ่นแค่ข้างนอกข้างในเขาไม่พ่นนะครับนี่เห็นไหม อ่ะถัดมา คาน นะครับคานต้องคนละสีด้วย นะครับเลเบลอะไรยังอยู่ นะครับคานต้องคนละสีกับข้างนอกนะถ้าเกิดว่าสีเดียวกันแสดงว่ารถทำสีมาคุณผู้ชม อ่ะ มาดูนี่ฝั่งนี้นะครับไม่เคยมีริ้วรอยนะครับน็อตไม่เคยขยับไม่เคยเขยื้อนอย่างที่บอกว่านี่คือน้องๆป้ายแดง รถใหม่น้องๆป้ายแดงคุณผู้ชมนะครับ เห็นไหมฮะสวยยัง ติดใจหรือยังนะครับในราคาที่ให้คุณประหยัดไปถึง รถใหม่รุ่นนี้นะครับสำหรับเจ้า NISSAN Note 1.2V เกียร์ออโต้นะครับรถใหม่จะอยู่ที่ประมาณ 565,000 บาท แต่วันนี้ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นำเสนอคันนี้ครับเพียงแค่ 379,000 บาทคุณผู้ชมประหยัดไป 186,000 บาท อย่าเพิ่งตัดสินใจตอนนี้อย่าเพิ่งจนกว่าคุณจะได้เห็นตรงนี้ครับ ขยับเข้ามา อ่ะ ภายในคุณผู้ชม ระบบสตาร์ทกุญแจนะครับเป็น push start ครับนี่ สวยงามกดลงไป ใช้ปลายนิ้วอันเรียวงามของคุณนะครับกดลงไป แอร์นะครับเป็นแอร์อัตโนมัติครับนี่ แอร์ออโต้เลยนะออปชั่นเป็นไงฮะออปชั่นมาเต็มเลย นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านทรงสปอร์ตคุณผู้ชม นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านทรงสปอร์ตนะครับ แล้วต้องบอกว่าพวงมาลัยทำได้สวยงามมากนะฮะสำหรับ NISSAN Note นี่คือทำเหมือนรถแข่งเลย นะครับมีใส่โครเมียมมาด้วยนะครับสวยมีทางด้านของแอร์แบ็กมานะครับด้านหน้า2ใบสวยๆเลยนะครับกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับนี่ กระจกไฟฟ้า4บาน นะครับ กระจกไฟฟ้า4บานเลยนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกพับไฟฟ้าด้วย นี่ กระจกพับไฟฟ้าด้วยนะฟ้าบ กระจกปรับพับไฟฟ้าครับสุดยอดไหมล่ะ นะครับนี่เห็นไหมระบบเขาดีมากๆเลยแล้วคันนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวนะ ชึง ผมจะให้ดู นี่ฮะ เห็นเลขอะไรไหมผมจะใช้นิ้วไหนดีอ่ะนิ้วชี้แล้วกัน 17,800 17,783 กิโลเมตรณปัจจุบันนี้ที่ลงคลิปรีวิวคุณผู้ชม เห็นไหมครับ คันนี้รถใหม่น้องๆป้ายแดงรถใหม่น้องๆป้ายแดงครับนี่ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สวยมากๆนะอ่ะ สำหรับคันนี้นะ NISSAN Note นะครับ คันนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ 1.2 ลิตร 3 สูบ 79 แรงม้าแรงม้าเหลือๆเลยสำหรับ Eco Car นะครับต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ขับขี่ในเมืองคล่องตัวมากๆนะครับช่องแอร์นะครับ4ช่องใหญ่ๆตรงนี้นะครับวิทยุนะครับนี่ CD MP3 AM FM นะครับครบนะ ฟังก์ชันครบมากนะครับ เสร็จแล้วอ่ะปิดแอร์นะครับ เกียร์ออโต้นะครับนี่ ต้องบอกเลยว่าเกียร์รุ่นนี้นะครับมีใน Nissan March นะครับ Nissan Note นะครับ Nissan Almera ใช้เกียร์รุ่นเดียวกันนะครับเป็นตัว เกียร์ตัวเดียวกันคุณผู้ชมแล้วในห้องโดยสารคุณผู้ชมครับเห็นเล็กๆแบบนี้ห้องโดยสาร กว้างพอสมควรนะ ฮะห้องโดยสารกว้างพอสมควร ดู headroom ฮะ headroom เหลือเยอะมากคุณผู้ชม headroom เหลือเยอะมากๆนี่ นะครับอันนี้คือตัวใหญ่ๆนั่งนะครับเสร็จแล้วภายในตกแต่งได้สวยมากเป็นแบบ two-tone นะครับเบาะเป็นเบาะผ้า two-tone คุณผู้ชม นะครับให้ความรู้สึกนั่งแล้วกระชับหลังนะครับนั่งแล้วกระชับมีนี่มีแผ่นมาโอบรับนะครับ นั่งสบายแล้วมี power outlet ให้ด้วยตรงนี้ มันดีตรงนี้แหละนะครับมี power outlet ให้ด้วยโอ้โห น้องๆรถใหม่ยังไงอย่างนั้นครับอ่ะไปดูด้านหลังหน่อย นะครับไปดูด้านหลังหน่อยว่าสวยขนาดไหน นี่ ด้านหลังนะครับ ก็นั่งสบายนะ เห็นแบบนี้ไม่เล็กนะครับนี่ผมนึกถึงหนังเลยผมไม่เล็กนะครับ
ผมไม่เล็กนะครับ
เห็นเล็กๆแต่ผมไม่เล็กนะครับบอกไว้ก่อน ด้านหลังค่อนข้างสบายแล้วก็ legroom เนี่ยนะครับคุณผู้ชม เหลือเยอะ legroom เหลือเยอะนะครับคนขายาวๆนั่งได้สบายๆเลย นะครับเบาะนะครับปรับพับได้นะครับเอนได้สบายๆ นะแล้วด้านหลังนะฮะที่สัมภาระนะครับบรรทุกสัมภาระได้ นี่ วันนี้ เปิดให้ดูทุกส่วนโอ้โห ไม่เล็กนะครับ อ่ะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนี่มาดูตัวนี้น็อตตัวนี้ไม่เคยขยับไม่เคยขยับ น็อตไม่เคยขยับเลยนะ ไม่เคยมีริ้วรอยของประแจนะคุณผู้ชมนะครับอ่ะมาดู นี่ครับไม่เคยขยับจริงๆนะครับทุกอย่างอ่ะมาดูข้างในตรงนี้ครับ บอกเลยว่า ยางอะไหล่ ไม่เคยสัมผัสพื้นผิวของโลก นะครับอุปกรณ์อะไรทุกอย่างครบครันแม่แรงดูซิ ถ้าสมมุติว่ารถเคยใช้แม่แรงมานะมันจะมีรอยอันนี้คือแบบว่าแม่แรงใหม่มาก ใหม่มากนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับครบครัน ใหม่จริงๆนี่ ผมบอกแล้วว่านี่คือน้องๆรถใหม่ป้ายแดงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น ใครที่กำลังมองหารถ Eco Car ในราคาประหยัดนะครับ คันนี้คันแรกนะ คุณประหยัดได้ไปถึง 186,000 บาทคุณผู้ชม จากราคารถใหม่นะครับรถใหม่อยู่ที่ 565,000 บาทแต่วันนี้ครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นำเสนอ NISSAN Note 1.2V เกียร์ออโต้ปี 2019 วิ่งมา 17,083 วิ่งมา 17,883 กิโล เพียงแค่ 379,000 บาทครับคุณผู้ชมคันแรกยังเร้าใจขนาดนี้ไปดูอีกคันครับ แล้วคันนี้นะครับ จดปี 2020 นี่ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจคุณผู้ชม ขออภัยนะใช้มือไม่ค่อยถนัดช่วงนี้ นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจโฉมเดียวกันสีเดียวกันแล้วใหม่เหมือนกันน้องๆป้ายแดงครับสำหรับ NISSAN Note คันนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีตัวเลือกแล้ว นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีตัวเลือกแล้วเนี่ยนะครับมันจะชั่งใจ นะพิจารณาเอานะคุณผู้ชมนะพิจารณาระหว่างคันที่1และคันที่2แล้วคันนี้แตกต่างจากคันเมื่อสักครู่นี้นิดเดียวตรงนี้คุณผู้ชม ขออนุญาต มาดูตรงนี้ครับ แตกต่างนิดเดียวคือตรงนี้ครับ คันนี้นะครับขับมา 20,000 กับ 400 กับ 66 กิโลณวันที่ลงคลิปคุณผู้ชม เห็นไหมครับ แต่ทุกอย่างนะครับคันนี้ อีกอันนึงคือเจ้าของเดิมยังไม่แกะนี่ เห็นไหมฮะ เจ้าของเดิมยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะ ทั้งสองข้างครับพลาสติกนะครับในส่วนของบังแดดยังอยู่ นะครับใหม่มากคันนี้ใหม่มากภายในสวยใหม่มากๆนะครับแอร์ออโต้เหมือนกันเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับวิทยุ CD MP3 เหมือนกัน 379,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ จัดให้ลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับ NISSAN Note 1.2 V เกียร์ออโต้ปี 2019 และปี 2020 นะครับถ้าเกิดว่า คุณเข้ามาอยากจะดูตัวจริงนะ เห็นในรีวิวแล้วเอ้ยรถมันสวยจริงหรือเปล่านะครับลองเข้ามาดูครับตัวจริงครับที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์คุณผู้ชม จะเป็นพี่หรือเป็นน้อง ผมก็การันตีได้เลยว่า2คันนี้สวยเหมือนกันสมรรถนะเหมือนกันและที่สำคัญน้องๆรถใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนำเสนอราคาเพียงแค่ 379,000 บาทคุณประหยัดเงินไปถึง 186,000 บาทเลยทีเดียว นะครับประหยัดเงินได้เยอะขนาดนี้กับรถปีใหม่ขนาดนี้ รีบตัดสินใจครับโทรเข้ามาครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับเบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างจอแล้วเรียบร้อยนะครับโทรก่อนมีสิทธิ์ก่อน นะผมลืมบอกไปว่า2คันนี้ฟรีดาวน์นะจ๊ะ2คันนี้ฟรีดาวน์ จัดได้ล้นๆเลยนะครับเอาเครดิตดีๆมาแลกครับ ไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวครับ มีเงิน1บาทเราก็ไม่เอานะครับ เดินมาแต่ตัวกับเครดิตดีๆครับเข้ามาคุยกันที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่พลาดในการติดตามรับชมรถสวยๆจากที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนอย่าลืมครับ ติดตามชมนะครับรถสวยๆได้ที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ